เมื่อเรานะครับได้ทำการจองคิวแล้ว เราอยากจะค้นหาเอกสารหรือดาวน์โหลด นะครับงานที่เราจองคิวไว้ เราก็นะครับเข้าไปที่ปุ่มค้นหาเอกสารดาวน์โหลด แล้วอย่าลืมรหัสผ่านของเรานะครับ ที่เราลงไว้เราคลิกเข้าไป นี่ครับ เราก็พิมพ์รหัสผ่านของเราที่เรา นะครับ ลงไว้ในจองคิว ครับตามที่เรานะครับได้ลงไว้ แล้วเรากดค้นหา นะครับนี่ข้อมูลการจองคิวก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลื่อนดูได้ ครับเราก็เลื่อนดู นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับ เอกสารเราก็ จิ้มนำนิ้วจิ้มนะครับ แล้วกดเปิด นี่ครับ เอกสารเราก็จะขึ้นมา เราก็สามารถที่จะนะครับ เห็นตัวอย่างเอกสารได้ แล้วเวลาไปหาเจ้าหน้าที่ก็ยื่นเอกสารเนี่ยครับ ให้เจ้าที่ได้ดูนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าจะดาวน์โหลดก็กดปุ่มที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดได้เลย ก็จะดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะค้นหาเอกสาร ที่เรายื่นคำร้อง จองคิวล่วงหน้านะครับ โดยพิมพ์รหัสผ่านลงไปแล้วก็ จะขึ้นมาเลย รหัสผ่านนี้ก็ขอให้เป็นนะครับความลับส่วนตัวนะครับ อย่าให้คนอื่นนะครับเข้ามา ได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะรู้ลำดับคิวของเรานะครับ ได้ว่าคิวที่เท่าไหร่นะครับ